ธรรมบรรยายชุดจิตภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ครั้งที่สี่อุปการธรรมสี่ โดยสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ทรงแสดงณตึกสวธรรมนิเวศวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงแสดงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมในการปฏิบัติจิตภาวนา อบรมจิตนั้นกล่าวโดยสรุป ได้ว่า เป็นการปฏิบัติ เป็นไปเพื่อสมาธิ ที่แปลว่า ความตั้งใจมั่นหรือสมถะ ความสงบใจ อย่างหนึ่งเป็นไปเพื่อปัญญา ความรู้เข้าถึงสัจจะที่เป็นความจริง หรือวิปัสสนา ความ รู้แจ้งเห็นจริง หรือเห็นแจ้งรู้จริง อย่างหนึ่งในเบื้องต้น ก็เป็นไปเพื่อสมาธิ หรือเพื่อสมถะก่อน เมื่อได้สมาธิได้สมถะก็น้อมใจที่ตั้งมั่นสงบ หรือที่สงบตั้งมั่นนั้นไปพิจารณาเพื่อปัญญา เพื่อวิปัสสนาต่อไปการปฏิบัติ ในสติปัฏฐานทั้งสี่ ก็เป็นการปฏิบัติ ทางจิตภาวนาเพื่อ สมาธิ หรือสมถะ และเพื่อปัญญาหรือวิปัสสนา ดังกล่าว และ ในพระสูตร ได้แสดง อุปการธรรมธรรมะที่เป็นอุปการะในการปฏิบัติไว้ สี่ประการ คือ อาตาปี มีความเพียรเผากิเลส สัมปยาโน มีความรู้พร้อม ที่หมายถึงสัมปชัญญะคือรู้ตัว สโตมีสติ และ วิเนยโลเกอภิชาโดมนัสสัง กำจัด อภิชา ความยินดี โทมนัสความยินร้าย ในโลก ดังนี้ อุปการธรรมทั้งสี่ข้อนี้ไม่ใช่ เป็นอุปการะ ในการ ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นี้เท่านั้น แต่เป็นอุปการะในการปฏิบัติกรรมฐานทุกอย่าง ทั้งสมถกรรมฐานทั้ง วิปัสสนากรรมฐานข้อแรกอาตาปี มีความเพียรเผากิเลส คือจะต้องมีความเพียร ตั้งตนแต่ เริ่มปฏิบัติ และเมื่อเริ่มปฏิบัติแล้ว ก็ต้องมี เพียรดำเนินปฏิบัติ ต่อจากเริ่ม ไป และต้องมี เพียร ปฏิบัติให้ก้าวหน้า ไม่ทอดทิ้งถอยหลังคือปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เนืองๆว่า ปฏิบัติบ่อยๆปฏิบัติให้มาก หรือทำบ่อยๆทำให้มาก และ ในที่นี้ ท่านใช้คำว่าอาตาปะมาจากคำว่าตบะที่แปลว่าเผา ตบะในภายนอกพุทธศาสนา ของฤาษีโยคีทั้งหลายนั้น เป็นการเผาวัตถุเช่นเผาฟืน เผาไม้ตลอดจนถึงเผาสัตว์เผาบุคคล เป็นการบูชาไฟ แก่เทพที่นับถือหรือที่เชื่อถือแต่ในทางพระพุทธศาสนานั้นก็ทรงนำเอาคำนี้มาใช้ คือเป็นตบะเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ได้เผาอะไรในภายนอกแต่หมายหมายถึงเผากิเลสในจิตใจของตนเอง จึงมักแปลกันว่า เผากิเลสให้เราร้อนแต่โดยความนั้นคือเผากิเลสให้หมดสิ้น เผาตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากของใจเผาราคะหรือโลภะ ความโลภ เผาโทสะเผาโมหะ ในจิตใจ จึงต้องมีความเพียร เป็นข้อแรก การปฏิบัติจึงจะบังเกิดขึ้น จึงจะเริ่มขึ้นจึงจะดำเนินไป และจึงจะก้าวหน้าไปได้ และในการที่จะมีความเพียรดังนี้ ข้อแรกก็จะต้องเผาความเกียจคร้าน ที่เป็นเหตุให้ไม่ปฏิบัติ ถ้าหากว่ามีความเกียจคร้านอยู่ก็เริ่มปฏิบัติไม่ได้ ดำเนินไปไม่ได้ก้าวหน้าไปไม่ได้ ต้องเพียรให้ตลอดคือจะต้องเผาเกียจคร้าน ให้ตลอดไป และจะต้องเผา อารมณ์ต่างๆที่เป็นนิวรณ์อันเป็นกามบ้าง เป็นอกุศลธรรมต่างๆบ้าง ซึ่งบังเกิดขึ้นขัดขวางไม่ให้มีการปฏิบัติ จะต้องเผากิเลสเหล่านี้ได้ โดยต้องใช้ความเพียร ในทีแรก ก็ต้องฝืนใจ เพราะจะรอให้ชอบใจซะก่อนจึงปฏิบัตินั่นก็มักจะเป็นไปยาก เพราะว่าจิตใจนี้ อาศัยอยู่ในกามคุณารมณ์ต่างๆ อันเป็นเรื่องราวต่างๆที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ และทั้งที่ไม่รักใคร่ปรารถนาพอใจจิตใจเกาะเกี่ยวอยู่กับ กามและ อารมณ์กามต่างๆเหล่านี้เสียมาก ในการที่จะจับปฏิบัติจึงต้องฝืนใจ เริ่มปฏิบัติ ดังเริ่มปฏิบัติในสติปัฏฐาน ตั้งสติ กำหนด พิจารณากาย เวทนาจิตธรรม ยกเอาเพียงข้อใดข้อหนึ่ง เช่นข้อต้น กำหนดลมหายใจเข้าออก โดยที่ แสวงหา สถานที่ที่สงบสงัด เช่น ป่าโคนไม้ เรือนว่าง ไม่สามารถจะหาป่าได้ก็โคนไม้ไม่หาไม่ไม่สามารถจะหาโคนไม้ได้ก็เรือนว่าง แต่เรือนว่างนั้นจะให้ว่างทั้งหมดก็หายาก จึงต้องอาศัย หาที่ว่างในเรือนว่าง เช่นว่านั่งหน้าห้องพระนั่งหน้าพระพุทธรูปในห้องพระ หรือในที่ใดที่หนึ่ง ที่ ไม่พลุกพล่าน ในเวลาที่ไม่พลุกพล่านแม้ว่า จะหาสถานที่ดังกล่าวยาก หรือไม่ได้ ก็ต้องสร้างป่าขึ้นในจิตใจตนเอง สร้างโคนไม้ขึ้นในจิตใจตนเอง สร้างเรือนว่างขึ้นในจิตใจตนเอง ให้จิตใจของตนเองนี่ ว่างสงบเป็นเหมือนป่าเป็นเหมือนโคนไม้เป็นเหมือนเรือนเป็นเหมือนเรือนว่าง คือแม้จะ นั่งอยู่ในห้อง เป็นห้องพระ แต่เมื่ออยู่ด้วยกันมาก ก็มีผู้เดินไปเดินมา พูดจากัน ก็ไม่ใส่ใจถึงใครจะเดินไปเดินมา ถึงใครจะพูดจาอะไรก็ไม่ใส่ใจ ตั้งสติกำหนดในลมหายใจเข้าลมหายใจออกของตน อย่างง่ายๆเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือใช้วิธีนับ หรือว่า จะไม่ใช้อานาปานสติ นั่งในห้องพระก็กำหนด ดูเทียนเป็นกสิณ หรือเพ่งดูพระเป็นกสิณ ทำจิตใจของตนนี้ให้เป็นป่าให้เป็นคนไม้ให้เป็นเรือนว่างขึ้นมาเองดังนี้ก็ย่อมได้เหมือนกัน และเมื่อหัดเข้าบ่อยๆแล้ว ก็สามารถที่จะ ทำความไม่สนใจ ต่อบุคคลหรืออะไรอะไร ที่อยู่ร่วมกันได้ และเมื่อสามารถที่จะสร้างป่าสร้างคนไม้สร้างเรือนว่าง ขึ้นได้เองดังนี้แล้ว การปฏิบัติที่ไหนก็ไม่สู่จะมีปัญหา เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องไปพบสถานที่สงบสงัดในภายนอก ในเมื่อไม่สามารถจะไปหาได้หรือไม่เหมาะ ต่างๆเราก็สร้างป่าสร้างคนไม้สร้างเรือนว่างของเราเองดังกล่าว ดังนี้ก็เป็นการสะดวก หากว่า สามารถมีความเพียรเผากิเลสคือตัวความเกียจคร้านได้ สร้างความขยัน คือตัวความเพียรให้มันเกิดขึ้น การปฏิบัติก็ย่อมจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีข้อนี้เป็นประการแรกคือเพียรเผากิเลสตั้งตนในเผาตัวความเกียจคร้านอันนี้แหละ สัมปยาโน มีความรู้ตัวสโตมีสติ ก็คือมี สัมปชัญญะมีสติ นั่นเอง อันหมายความว่าต้องมีสติสัมปชัญญะ อยู่ในการปฏิบัติ คือในจิตภาวนาที่ประกอบกระทำ เช่นกำหนดลมหายใจเข้าออก ก็ต้องมีสติ จับอยู่ที่ลมหายใจมีสัมปชัญญะคือรู้ รู้ตัว เพราะเมื่อมีสติจับกำหนดอยู่ รู้ตัวก็ย่อมจะมีขึ้นและในขณะที่รู้ตัวนั้นก็ต้องมีสติกำหนดอยู่ว่าเราให้ใจเข้าเราให้ใจออก ตามที่หายใจอย่างไร และ จะต้องมีอีกข้อหนึ่ง คือกำจัดความยินดียินร้ายในโลก อันหมายความว่า ไม่ ยินดียินร้าย อยู่ในลมหายใจที่กำหนดนั้นด้วย เพียงแต่รู้ลมหายใจที่กำหนด เพื่อเป็นที่ตั้งของสติ และเพียงเพื่อรู้เท่านั้น ทั้ง ไม่ส่งใจให้แลบออกไปยินดียินร้าย ในอารมณ์ภายนอก แม้ว่า จะมีอารมณ์ภายนอก กระทบเข้ามาทางตาทางหูเป็นต้นในขณะนั้น ตลอดจนถึงทางใจในขณะนั้น เช่นลืมตา ปฏิบัติก็จะต้องเห็น สิ่งที่อยู่เฉพาะหน้า หรือทำกสิณก็จะต้องเห็นเช่นกำหนดดูแสงไฟคือเทียนก็ย่อมจะเห็นเทียน กำหนดพระพุทธรูปก็ย่อมจะเห็นพระพุทธรูป แต่ขณะที่กำหนดอยู่นั้นก็อาจจะเห็นสิ่งอื่นหรืออาจจะมีเสียงอื่นเข้ามากระทบหู เช่นเสียงคนพูดกันเสียงคนเดินไปเดินมาเสียงลมพัด จิตก็จะออกไป อยู่ที่เสียงหรือที่รูปที่เห็นนั้น บางที รู้สึกว่าจิตหลุดออกไป เดี๋ยวเดียว มีสติรู้ตัวนำกลับเข้ามา กำหนดอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐาน หรือของจิตภาวนาที่ตั้งไว้ใหม่ และสอบสวนจิตดูว่าไปไหนมาบ้าง ที่หลุดออกไปหน่อยหนึ่งนั้นก็มักจะรู้สึกจากการสอบสวนจิตว่าออกไปหลายเรื่องหลายราว เช่นออกไปที่เสียง ที่ได้ยินเสียงพูดแล้วจากเสียงก็ไปโน่นจากเสียงนั้นก็ไปนี่ ต่อต่อต่อกันไปหลายเรื่องหลายราวมีสติก็นำกลับเข้ามาจิตนี้ไปเร็วมาก สติตามไม่ค่อยจะทัน แต่เมื่อหัดปฏิบัติอยู่เสมอๆแล้ว จิตจะเชื่องเข้า และสติก็จะมีพลังขึ้นจะควบคุมอยู่ได้มากเข้า หรือว่าตาม จิตกลับได้เร็วเข้า ก็ต้องปฏิบัติก็อยู่ดังนี้ต้องคอยระงับความยินดีความยินร้ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นเพราะการที่จิต ออกไปนั้น ก็โดยเหตุที่ว่า ยังไม่ยินดีอยู่ใน อารมณ์ของจิตภาวนาหรือของกรรมฐาน ของสมาธิ แต่ว่ายังยินดีอยู่ในกามคุณอารมณ์ต่างๆหรือในเรื่องต่างๆภายนอก การที่ นำจิตมาตั้งไว้ใน อารมณ์ของกรรมฐาน หรือในจิตภาวนาดังกล่าว เหมือนอย่างเป็นการบังคับมาตั้งไว้ พอเผลอก็ หลุดวิ่งออกไปทันที ไปสู่อารมณ์โน่นอารมณ์นี่ที่ จิตรักใคร่ปรารถนาพอใจ ที่รวมอยู่ในคำว่ากามคุณอารมณ์ ท่านจึงมีเปรียบไว้ เป็นพระพุทธภาษิต ว่าเมื่อยกจิตขึ้นสู่ กรรมฐาน จิตก็มักจะไม่ค่อยอยู่ เหมือนอย่างปลาที่ จับขึ้นมาจากน้ำ วางไว้บนบก ปลาก็จะดิ้นลงน้ำ เพราะน้ำเป็นที่อยู่ของปลา จิตที่เป็นกามาพจร คือเป็นจิตสามัญชนที่ยังยังลงในกาม ยังอภิรมย์อยู่ในกามต่างๆก็เช่นเดียวกัน เมื่อยกจิตออกจากกามคุณอารมณ์มาตั้งไว้ในจิตภาวนา จิตก็จะดิ้น เพื่อที่จะกลับไปสู่กามคุณอารมณ์ อันเป็นที่ที่ จิตเคยอยู่โดยมาก ฉะนั้น จึงกล่าวได้ว่า เนื่องมาจากความยินดียินร้ายนี่แหละ เป็นตัวเหตุใหญ่ คือจิตยังยินดีอยู่ในกามคุณอารมณ์ ยังยินร้ายอยู่ใน กรรมฐานในจิตภาวนา คือยังไม่ชอบใจ เพราะฉะนั้น จึงต้องคอยระงับความยินดีความยินร้ายดังกล่าว โดยที่ ต้องมีความเพียรนี่แหละ คอยกำจัดความเกลียดคร้าน คอยกำจัดความยินดียินร้าย เผาความเกลียดคร้าน เผาความยินดีเผาความยินร้าย เพิ่ม สัมปชัญญะคือความรู้ตัวความรู้พร้อมเพิ่มสติ ให้แก่จิตภาวนาให้มากขึ้น เมื่อเป็นดังนี้แล้ว การปฏิบัติจึงจะเป็นไปได้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป